เพื่อน ไม่ ฆ่าเพื่อนกูสัตว์
เออ
กูตายกูตาย
ตายไอ้เหี้ยโย กูจะถามว่ายอมผ่อนปลนเด็ดขาดแต่ต้นเกม กูจะรัดกุม
ไปไหน อ่ะเหมือนเดิม
อึบลำเมี่ยว ลำ ลำ ลำ
กูทำอะไรเนี่ย ควง ควงดาบ
ไอสัตว์
มายืนนิ่งๆนะ
อ้าวแล้วมันไปไหนเนี่ย เร็ว โอเคยิงอยู่
พอแล้ว
อุ้ยเจ๊เจ้าหนุ่ย
ไปที่อะไรมา
โอ้ ไอสัตว์ควยติดคอไม่ใช่
สำลักน้ำลาย
โอ้ เชี่ยโดนด้วยวะ
อ่ะ ไอ้เหี้ยมิคิซึตาย เรียบร้อย
แล้วนะเดี๋ยวเราถามว่ามีสตาร์ทให้ล้อนึง
ถามว่านี่
ล้อมันโดดใส่กูล้อโดดใส่กูล้อโดดใส่กูมันโดดใส่กูแน่นอนนั่นไง เรียบร้อยมึงพลาดละ เฮ้ยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยลืมไป
โอ้เหี้ยแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูเมื่อกี้กูจุดไฟไปเลยมึงอุ้ยเหี้ยอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูนึกโอ้โหกูมั่นใจแน่ๆว่าแม่งตายแน่
เออ เออใช่ใช่กูลืมไปเลยไอ้เหี้ย
กูก็ลืม
เรียบร้อย
ตายบ่ตายบ่
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยกูเบามาก damage กูไม่มีเลย
ไม่ตาย ไม่โดน
เออเบาเบาสัสสัสต้นเกม ไปไปไอ้เหี้ย
แม่งร่างก็จะตายอีก
แม่ง
ร้อยเหี้ย
ตายแล้วว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่เขาจะตายเหมือนกันนะข้างล่างเนี่ย
มึงว่าไปทันไหมวะ
ทางยะไหวปะวะ ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย ทันไม่ทันไม่ใช่สำคัญตอนนี้ไอ้เหี้ยข้ามได้หรือเปล่าแม่งคือ ไม่อย่าแม่งไม่เอาเลยไอ้เหี้ย
ฟาร์มก่อนแล้วกันไป
อย่าเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเอออย่าหาปัญหาเข้าตัวเองเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูเสียว กูคิดว่าอะไรในเกมเนี้ยมึงกับกูดีกว่าไอ้สองคนพอกูเอาสองกูไม่รู้อ่ะกูเอาตัวกูเกิดเป็นหลักก่อนแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
โอ้โหเรียบร้อย
นี่สิถึงจะสมเป็นคุจิระนะ
ชาบูเลยสัตว์
มันต้องตายอย่าง มันต้องตายอย่างนี้ถูกต้องแล้ว
ถูกต้อง
เข้ามาสิเชียร์หน่อย ไม่เชียร์หน่อยไม่เข้ามาละลูก
อย่ามามาอย่ามามา
เข้ามาสิ
ยามิคาสะ
อย่ามาเอ้ย
ตายไปมึงอะ
ไหนจะเป็นหกไว้สัตว์
ตาย
เข้ามาสิเจนุยโธ่
ยามิคาสะ โอ้โห
มันไม่ยอมเข้ามาว่ะ ใช่หนุ่ยอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไม่เข้ากูลงล่างกันแหละ
เร็วจะได้ยามิคาซาละ
เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอ้ยเชี่ยหนุ่ยเดินมาพี่ดักเชี่ยหนุ่ยนะพี่กูดักเชี่ยหนุ่ยนะ
ดักเลยดักเลย
ตายแน่ เว้ยไม่ได้ไอ้สัส
เฮ้ยกูไม่ละ
แม่งเอ้ยจะตายหมดไอ้สัตว์เอาไม่ได้
ถอยถอยถอยมึงไปกลางไป ตึงเปรี้ยไอ้สัตว์
อ่ะตาย
ได้เลยได้เลยได้เลยแล้วกูมาทำไมเนี่ย
ตายซะ ไอ้สัตว์
มาเพื่อน
ไอ้สัตว์อย่าอย่านะไอ้ไม่ไม่ต้องเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนโอ้อย่านะ
อย่าไม่รู้
เห็นกูวะ อุ้ยอุ้ยหมาหมาอุ้ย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 
อย่ามีกระซะ
โอ้ยพี่ไม่ไหววะมึงอ่ะมึงไม่ไหวพี่มึงไม่ไหว
ไม่ไหวก็ไม่ไหวไง
ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ เอ้ยเจ๊มึงโดนกูตัวหนึ่งแล้วหนามึงโดนกูแล้วหนา
ไอ้เหี้ยมึงถอยมึงถอยมึงถอย
ยังยังไม่เลิกยังไม่เลิก ยังไม่ดื้อยังไม่เลิกหายดื้ออีกยังไม่หายดื้ออีกนะ ยังไม่หายดื้ออีกนะ อีกแล้วนะลูก ลูกทำอะไรของลูกนะ เนี่ยทำไร
ตี
อ้าวเว้ย นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห
<laughs>
ตายควายโง่แท้ๆมาตรการรัดกุมไอ้สัสนี่แรงไม่มีทางกูไม่อยากเสียดาว Everything is mine my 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 and my
โอ้
ไอ้เดี๋ยวจะเอาไปบนดีวะไอ้เหี้ยแต่กูเห็นกูเห็นไอ้เหี้ยคูจิระแล้วกูไม่อยากบวกเลยไอ้สัส เฮ้ยเชี่ยหนุ่ยโกรธไอ้เหี้ยโกรธไอ้พี่เชี่ยหนุ่ยโกรธยุบ
สงสารมันจังเลยอ่ะ มันทำอะไรเว้ย
ดูดิ มันใช้ผีเสื้อทุกตัวที่มีโดดใส่กูหมดเลยอ่ะไอ้สัส
ตาย
กูอยากเข้ามาวะ ความพลาดของเจ้าอะนะ ตายซะ เย้ยกูจิระ หนูทำเต็มที่แล้วแหละพี่รู้
กลับมาแน่จริง
แต่ เฮ้ยได้อยู่แหละไม่เป็นไรอาจจะไหวก็ได้นะ เออว้าว ว้าว
ตีตุลาการ
ยังไม่น่าตีไอ้สัตว์กันป้อม
นายไม่ตีฉันจะตีปลาหมึกเอง
โอ้ย เอาเลยเอาเลยเลยเอาเลย
ช่วยกูที
ยุบ ไม่ทันแล้วมึงเนี่ยไอ้ยุบ ไม่ทันไอ้ยุบไม่ทัน
ทัน
ถอยด้วย ไม่ทันไม่ทันไอ้อย่าฝืนธรรมชาติ
ไอสัตว์ใครไม่โอ้โหเฮ้ยใครไม่ทันทันจิโร่
บอกแล้วอย่า บอกแล้วอย่าฝืนธรรมชาติ
อย่างน้อยมึงก็ไม่ได้เก็บหรอวะ กูว่ากูว่ากูตีตั้งนานนะมันก็ไม่มากันตีเรียบร้อย อย่างนี้สิ
ได้หมดได้หมดทุกคน ทุกคน
ทุกคน
ทุกคนมินาซัง
ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้ารถป้อมไอ้เหี้ย กูหิวว่ะหิวสัสๆเลยอ่ะไอ้สัตว์อยากได้ไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยไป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 
ตายแน่นอน เอาไอ้เหี้ยทำไมกูโดดกลับเดิม
ไอ้เอ็ดมา ไม่เป็น
เฮ้ยถอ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 ย ไอ้ยู ว้า
เหี้ยมึงหลอกกูสัตว์
ไอ้เหี้ยกูจะกูบอกไม่เอาไอ้เหี้ยมึงบอกกูบอกว่าไม่ได้
โอ้ ตายที่นี่ตายโอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเจริญบอก
โง่แล้วจะไปตีคีฟทำไมวะ
ก็วับอยู่ใช่ไหม เรียบร้อยตายไส้สัตว์ กูรอจังหวะนี้มานาน เออเอ้ยเหี้ยคลิปกู เอ้ยเหมือนกูลงแรงกับมึงอยู่สองคนในเกมเนี่ยตอนนี้เหมือนเล่นกันอยู่สองคนไอ้เหี้ยสี่ไอ้สามตัวที่เหลือมึงโอ้ยไอ้เหี้ย กินไอ้เหี้ยกินสกรีนปะเนี่ยไอ้สัตว์
Just do it.
ไปดักตบเพื่อนกูไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยตายนะ
คิวดิ
เอาบ้าวะ เปิดได้อยู่นะ มันหายไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยว
นี่นี่นี่
อ้าวเชี่ยหนูเล่นไม่เป็นไอ้อะไรของมึงเนี่ย
เอ้า
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย กลัวแม่งก่อนเลย แม่งกลายเป็นผีเสื้ออีกแล
เดี๋ยวก็ต้องมาเชื่อกูนี่ไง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 
้วทุกคน เออ <laughs> ไอ้ควายเอ้ยโง่จริงๆกูจิระเนี่ยโง่จริงๆตายซะไอ้เหี้ย
นี่ไงไม่ถึงกับตั้งใช้อันติเลยเออ มาดิมา
ไอ้ที่หายเออ แต่ว่ายุคกูบอกแล้วถ้าทีมเรามันไม่ถ้าทีมมันไม่ถ่วงเรามากมึงกับกูแบกไหวเว้ยไอ้เหี้ยรอบที่แล้วอ่ะโอ้โห
ทีมันแจกอะไรสัส
เออ กูโกรธมากไอ้เหี้ยโอ้โห ควาย
อ้าวเพื่อนโดนแล้วมาวิน
เฮ้ย มาดิมา บอกแล้วมึงกับกูสองคนก็พอในเกมอะ
ฝั่งเรามีสองฝั่งมันมีห้า
มันน่าจะเหมือนกับไอ้น่าจะทำเหมือนฮอนได้นะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบไอ้เหี้ยเอาเพื่อนออกมาให้หมดอะแล้วแบบเอาเงินของเพื่อนมาให้พวกกูเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แพ้
ออกของ ไม่ชนะไอ้เหี้ยกูพูดเลยกูเล่นเคยเล่นกับเพื่อนกูคูณสองห้ากูชนะไอ้เหี้ย กูอย่างกูเล่นพีเดเตอร์อย่างเงี้ยกูเกิดมากูได้ของ item ชิ้นหนึ่ง
ไอ้เชี่ยนั่นนอน
กูได้พาราไซเลยกูชนะเลยไอ้เหี้ยตั้งแต่ช็อตตั้งแต่ต้นเกมอะไอ้สัตว์
แล้วถ้าอีกฝ่ายแบบว่าไอเนี่ยเอาคาถาที่มันเสกคีเป็นฝั่งเราอะเป็นร้อยตัว
ไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่นแพ้
แหลก เครื่องระเบิด
เหี้ยเหี้ยเดินเข้ามาสิวะ พี่เป็นก้อนเลยเล่นไม่ได้
ก็มึงกระจุกกันอยู่ข้างล่างเนี่ยพวกกูจะไปอยู่ข้างบนกันนะ
รอเขาออกมาไปเตรียมมึงที่ปลาหมึก เตรียมมึง เตรียมมึงเตรียมมึงเลยเฮ้ยมีคนเล่นพลาดโอ้ยเหี้ย เสียเวลาไอ้เหี้ยไม่ไม่จำเป็น
เป็นการเสียเวลาโดยไม่จำเป็น หัวใจนักบวกไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูกำลังไป
แม่งเอาแล้วนะ
ไหวเหรอวะ เฮ้ยเขาข้างหลอด ได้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 
ดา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  What the fuck เดียว ดับเบิลจี
Snoop Dogg
ดาดาดา
โดด เสนอไม่โดดมาไว้เฮีย
หมานี่โดนมาเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงไอ้เหี้ยยามาข้างเสียภาพกูสารอ
ไอ้เหี้ยมันเข้าไปแล้วชูล่ากูแล้ว โอ้โหแหลกเลยเหี้ย
สวยให้ได้สองตัว เดี๋ยวก็ได้อีกตัวนึง
เอฟเฟกต์เยอะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวกูไอ้หมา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 มี passive ปะวะมี passive ปะวะหมาไอ้เหี้ยมันจะกลายเป็นไข่ปะวะ
เป็น
ไม่ไม่ถ้าไม่กลายเป็นไข่กูเดินไดเขาไปเอาในป้อมเลยสัตว์เฮ้ยชิบหายละ ทำไรอะตายเด้อ สัตว์เอ้ยเชียหนุ่ยแม่งมาตีตัวท้าย
ไอ้เหี้ยวาร์ปเก่งจริงๆไอ้ชิบหาย
กูได้ก่อนตัวนึง ถ้าเหมือนผิวไอ้สัตว์
มันหล่ออ่ะมาดิมาดิวาร์ปมาดิ
เออมึงได้แค่นี้มึงก็ได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย
เพื่อน ไม่ ฆ่าเพื่อนกูสัตว์
เออไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
กูตายกูตาย
โย <laughs>
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องควรออกของอะไรดี
เขาเห็นกูอ่ะ เชียเขาเดินมาเป็นขโยงเลยอะ เจโนอยู่พรุ่งนี้เจโนอยู่พรุ่งนี้ เจอได้สัก ตัวตัวปัญหาเฮ้ยเอาเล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 ยพี่เอาเลย
มาไหมอ่ะ
เมาเมาเมาอยู่เมา
มาไหมอ่ะ เปิดอันตีด้วย
ผิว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  อ่ากูดัก
อะไรนี่เร็วๆๆ
เฮ้ย
มาเป็นแผนนะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกูได้แล้ว ต้องเก็บแชร์หน่วยให้ได้เอาให้ได้ก่อน
โอ้โหแล้วกูเดินมาโดนทำไมเนี่ย
เหนื่อยเลยไปกินเหนื่อย
เดินมาโดนไหมนี่
โดนไหม กูรอสตันแค่หนุ่ยจะเก็บแม่งตัวเดียวเลยเนี่ย
ไม่เห็นกูอ่ะ
เหี้ยพี่หายละ โอ้โหเชี่ยไม่โดดมาด้วย โอเค เฮ้ยตันโดนเรียบร้อยเฮียนุ้ยโดนบอกแล้วไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก หมากลายเป็นไข่ก็ตายดิโอ้โหเป็นไข่ก็ตายดิ
เอามันโอ้โหสตันกูเลยไอ้สัส
โอ้ยเงียบเจ็บ
เฮ้ยเอายามากาเสะ
ใส่เลย
โอ้มันกระโดด
อุ้ยมันโดดไปเออมันโดดไกลจังไงไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
กระโดดไปด้วยแฟดไปด้วยเว้ย มันเลยไกลเว้ย
อ๋อเหรอ เหี้ยโคตรโคตรไกลเลยสัตว์
ไม่งั้นก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยได้ละตัวนี้ ที่ยามาคาเตะนี่คือน่ารำคาญมาก
อย่างนี้โอ้ไม่ฆ่ามันวะ
มันก็อย่างนี้สิวะทีมวู
บราโว บราโว
้ บรบราโว เฮ้ยอีกรอบเดียวขึ้นแล้วจะเปลี่ยนเป็นไดมอนด์อะไรสักอย่าง
ดูปากนะชาเว้ย
นะ ว่า
บราโว
บราโว กุระไอ้นะกุราเสรส
yeah
มีคำพูดอะไรวะไอ้เหี้ยยาโม
Damn it.